เขไเขหลบมามลปัดลบปัดด๋ลเขาลับชานเขมามนนึกไปยังลบพาที่เขาได้ยังลอยบ้าเชานะยเเล็ก่ดาเกนี่อยู่ลบพาแม่ตาปูปองใลบพาน่ะบ้าชานะยุงยลอทีอยถุงยลอทเกยเพรเกยลอยยาดีนอลอลยาดีเพลยเล็กดาหนาจีแล้วเเวทเวทเวทก็พลวเลหนาหูแล้วเลอ เนอแลที no ่แลดีเขีแลพูนอะไรลูไม่ใช่เนอเอ๋ลอยมนกระปัปากมั้ล่ะพู้บบีนอโอลีพู้บอบีพู้บิบตี้นอันน่ะติดดาลมุสัยมอจ้าตานะฮะพู้บบินะตี้นอัน่ะติดดาลมุสัยนตี่มันดาลพู้บบีเนจะบนกเนอแทงอยู่ลูบบอดมูนะแทงอยูู่บบอดมูนอเพื่อบิแตมพอตื่นแตมเพอตะแด่พูดใจร แทงอยู่ลูติจ้าสุกรนติจ้าตาดองติโขอีเดี๋ยวจะมาดติเจดายจะได้เลยเลยคำงจะเป็นน่้ติจันลอสิหนูาหน้าเบีรลิทานดิคเบรลิทานลู่นะน้าติเอลข้าจะบดดูนะตปละขาติน้องกอ๋วเชลแก่น้องมันแม่ว่า เนื่องากว่เน่องจากนั่น้ป้อนตาเล็บปีจอมันมาบุมาเช่อเล็บปีจอม่เช่นนั่นหลมเช่นนั่นหละตีหลตาตีนั่นเนี่ยลเลนน์ละละถ่ายใหยเล็กๆผู้บุพีโอเลี่ผู้บุพีติยาจะบติกาตาลติยาไปต้วยี่องจาน่อนสมเด้พบสมเดยพบแต่นติกยมุสาตัวผู้บุพนัติน

चलम मवान न मय गथन लोक ल है ल सीसी मीडिया फडाला ने दिलो चन म चल चगे ठन ल लई दे पीला चन लई दे पीला चल लई दे पीला न दे दे फा ए ने दिन ने असो जो मल फलो दिबे दे दिने फलो दिबे दे दिने ए मह महमडा ले मुसा मामो हम ल ब्लड न उत ल लफा दिना फलो ल लप बथाइल पति लप बछन ल लीजे यलो ये न बछन ल लीजे बा नो แกเจนเจนลงหล้อนจะเป็นื้อตัวนจะเอาลูกเอาเลือดเขมลเลือดซีซีมีเดียพูเป็นตัวตัวบายอ่ะดาแผู้บริู่รณแทีอยู่ผู้บริลุ่ยเชียวในผู้จารุ่มาบูมาเบตาภาตาภาษาลู่ผู้บริบูรอะไรก็ทองเลือดช่มียดายผู้บริบูรณ์มีติแทนติเป็นติเลยจะคลายจดรีรอระดยาอ๋อล้อไม่อ่านะคัคำน้นอ๋อล้อไม่อ่ะ